สวัสดีครับสำหรับยามเช้า วันนี้นะเป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ แสงแดดอ่อนๆนะครับสำหรับ ผมก็ ขับรถมาบริเวณแถวห้วยขวางนะครับแถวห้วยขวางสี่แยกห้วยขวางผ่านตลาดห้วยขวางแล้วก็ ผ่านศาลพระพิฆเนศนะครับแยกห้วยขวางนะครับแล้วก็ จุดมุ่งหมายนะครับเป้าหมายวันนี้เราจะเดินทางไปที่ร้านกาแฟนะครับที่เป็นร้านกาแฟตั้งอยู่ริมถนนรัชดานะครับเพราะว่าร้านนี้ที่จะไปนั่งชิมกาแฟร้านนี้ก็ กาแฟเขา อร่อยรสชาติดีแล้วก็บรรยากาศดีนะครับก็ติดกับถนนรัชดาแล้วก็ข้างกับ โพซิดอนเลยนะครับ สำหรับร้านนี้ก็เป็นร้านอเมซอนนะครับซึ่งที่ผมเข้าไปนะเพราะว่าเช้านี้นะชอบบรรยากาศของร้านนี้บรรยากาศที่กว้างขวางโล่งสบายแล้วก็พนักงานนะชงกาแฟได้กลมกล่อมอร่อยมากนะครับสำหรับผมก็จะ สั่งนะครับกาแฟดำ1แก้วนะครับหวาน 25% ความสดชื่นนะครับพนักงาน นะครับก็ดำเนินการนะครับชงกาแฟนะครับ ไม่นานนะครับไม่นานนะครับแล้วก็ได้กาแฟมา1แก้วเป็นกาแฟดำหวาน 25% นะฮะผมก็จัดเลยเพื่อความสดชื่นนะครับขมคอแน่นอนนะครับไม่หวานนะครับผมชอบกาแฟรสลักษณะนี้นะครับสดชื่นยามเช้าก่อนที่เราจะไปทำงาน นะครับวันนี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีวันนี้นะครับ